ถามว่าวิญญาณที่ตายไปแล้วทุกข์สุขได้ไหมอ้าวมันทุกข์สุขนั่นแหละนรกสวรรค์คุณเวลาคุณนอนหลับ คุณเจอเรื่องราวที่คุณตอนนั้นบอกแล้วว่าคุณนอนหลับนี่เหมือนกับคุณทิ้งร่างนี้ชั่วคราวนะ ไม่ได้ใช้อทวารทั้งหกไม่ได้ใช้อายตนะทั้งหกเลยคุณอยู่ในภพของวิญญาณโดยตรงตอนนอนหลับเนี่ย คุณเคยทุกข์ที่นอนฝันไหม เคยสุขที่นอนฝันไหม นั่นแหละอันเดียวกัน แล้วมันสุขสุขทุกทุกของคุณคนเดียว อยู่ที่คุณในขณะที่คุณยังไม่ตาย พอคุณทุกข์มากๆมันจะดิ้น ดิ้นรนแล้วมันก็จะ กลับคืนมาใช้ ร่างเดิมอายตนะหกมันก็จะกลับมาใช้คุณก็คลายจบ คุณก็มาอยู่กับภพนอกทวารหกภพกามภพตาหูจมูกลิ้นกายมันก็คลายอันนั้น แต่ถ้าคุณตายแล้ว จิตวิญญาณคุณเหมือนกับคุณฝันนั่นนะฝันอยู่ในนรกนั่นแหละนะ ฝันทุกข์อย่างนั้นนะคุณจะดิ้นมา ออกทวารทั้งหกนี่ไม่มี ไม่มีให้คุณแล้วคุณจะดิ้นอยู่อย่างนั้นแหละคุณจะทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่มีทางออกจะดิ้นยังไงคุณก็ดิ้นไม่ได้เพราะคุณไม่มีทวไม่มีสรีระนี่ให้แล้วคุณจะอยู่ในนรกอย่างนั้นจนกว่าจะหมดวิบาก นานเท่าไหร่ไม่รู้คุณจะตกนรกอันนั้นอยู่นานเท่าที่คุณมีวิบากนั้น เพราะมันไม่มีทวารให้คุณออกมานั่นแหละคือนรก สวรรค์ก็เหมือนกันหลงสวรรค์จนกว่าจะ หมดวิบาก พอเข้าใจขึ้นไหม นรกมีจริงสวรรค์มีจริงความทุกข์คือนรกความสุขคือสวรรค์ เพราะฉะนั้นนรกก็ตกนรกอยู่อย่างนั้นไม่มีทางออก เอกจรัง คนติดบุหรี่ตอนนี้ไปซื้อไม่ได้แล้วไปขอซื้อที่ร้านเคยซื้อ สมมุติว่าไปได้นะมันไม่เป็นไม่ไม่เป็นหรอกไม่มีร้านมีเรือนอะไรด้วย มันไม่มีอะไรที่จะเห็นมันไม่มีอะไรคุณเดาของคุณเอง คุณนอนฝันคุณมีนะ คุณมีร้านมีรวงคุณมีคนมีผู้มีคนมีข้าวมีของมีเพชรนิลจินดามีดอกไม้มี วิมานมีอะไรมีคุณคุณ คุณเวลาคุณฝันคุณมีหมดใช่ไหม แต่สิ่งที่คุณมีในฝันนั่นนะมีวิมานมีดอกไม้มีบ้านมีเรือนมีเหาะได้เหินได้อะไรแต่คุณในฝันคุณมีหมด จริงๆมันมีไหม ไม่มี คุณปั้นของคุณเองทั้งหมดอยู่ในฝันอยู่ในตัวจิตวิญญาณของคุณทั้งหมดสิ่งเหล่านั้นไม่มีคุณอยากบุหรี่คุณก็จะไปร้านบุหรี่ร้านบุหรี่ไม่มีจริงคุณจะไม่สัมพันธ์กับร้านบุหรี่ร้านบุหรี่เป็นอีกโลกนึง คือโลกวัตถุนี่แต่คุณวิญญาณคุณจะไม่มีร้านบุหรี่คุณจะไม่มีบุหรี่คุณจะคุณจะอะไรไม่ได้คุณก็ฝันของคุณเอง
ปั้นเอาเองอะ
ปั้นเอาเองหมด มันไม่เกี่ยวกับใครเอกจรังเข้าใจภาษาพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้เอกจรังก็อยู่หนึ่งเดียวของคุณเองเท่านั้นเอง เพราะจะบอกว่าตายไปแล้วไปเจอผีปู่ผีย่าไปเจอ ปู่ตกนรก ย่าขึ้นสวรรค์คนนั้นคนนี้ นิทานนิทานหลอกเดะ
ประมาณมากครับ
ใช่ อุปทานแบบนี้ทุกทรมานและดิ้นรนแล้วจะอยากจะเป็นอย่างงู้นอยากจะเป็นนี่มันเนี่ยแต่พวกเรานี่เรียนรู้เสร็จแล้วแม้จะทุกข์ แม้จะตกนรกตายพวกเรานี่นะสมมุตินะ แต่คุณก็จะสงบเร็วเพราะมันจะไม่ดิ้นเพราะมันได้เรียนแล้วมันคุณเข้าใจไปแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่ดิ้นไม่อะไรมากมายเพราะฉะนั้นจะตายชาวพวกเรานี่จะตายสงบเยอะ และตายไปแล้วก็จะสงบ สงบกว่าเพราะมันเข้าใจแล้วมันจะไม่ดิ้นอีกทำไมอ่ะดิ้นมันก็เป็นบ้าเท่านั้นเอง ใช่ไหมสวรรค์ก็จะไม่ติดเยอะ มาเกิดดีกว่า นะเดี๋ยวจะได้อยู่ห้าร้อยปีไปจะได้รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วชาวอโศก หลายคนก็บอกโอ้ยตายแล้วจะรีบมาเกิด ไม่เอาอยู่นรกสวรรค์อะไรพวกนี้ลวงลวงปลอมมันก็คือเหมือนฝันนั่นแหละมันก็อยู่นรกสวรรค์ปลอมๆงั้นเพราะฉะนั้นนี่มาเกิด จิตที่มีปรารถนาจิตที่มีจิตมุ่งมันมีพลังพอที่จะเป็นไปด้วยเมื่อวิบากก็มีดีมันก็จะไปตามทางวิบากที่ดีก็มาเกิดได้ด้วยแล้วเวลามันทุกข์นอนหลับแล้วก็เหมือนผีอำอะไรในทุกข์มันก็ดิ้น จนกว่ามันจะออกมาตื่นในเอาร่างใช้ทวารทั้งหมดนี้มันก็หายผีอำ แต่คนที่ถูกอยู่ในจิตวิญญาณเหมือนผีอำแล้วดิ้นมันก็ไม่ออกมันไม่มีให้ตายแล้วนี่มันก็ไม่ไม่มีให้เหมือนผีอำนั่นนะ คุณจะจะถูกเหมือนผีอำนั่นนะทรมานไปอีกเท่าไหร่มากน้อยก็แล้วแต่ก็จะตกอยู่ทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นไปจนกว่าจะหมดวิบากซึ่งบอกไม่ได้ว่ามันหมดวิบากคืออะไรคุณฟังก็เข้าใจเองหมดจนกว่าจะหมดวิบากเราก็จะอยู่นั้นนานกี่ปีกี่ชาติก็ไม่รู้ เพราะเรานับกาลเวลาให้อย่างนั้นเมื่อเรานับไม่ได้